เอายิงดิกัน
กันหนึ่งก็ไม่ลง
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอเอเอแม่เอแม่มึงอะ
เอ้ เอ้ย
สภาพเอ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 อยู่นั่นน่ะ กูต้องไปดูคนตึงก่อนแป๊บนึง เป็นไงพี่ตึงบอตึงบอ
ตึงไม่เท่าหวยพี่หรอกน้อง
โอ้ม อย่างนี้ต้องเปิดโชว์ มองไม่เห็นแล้วมีจอมึงเล่นได้ยังไงเนี่ยจอสะท้อนแสงอะ อยู่ตรงแดดอะ
ทำไมตัวนี้มันไม่ออกปากเอาไอ้เหี้ย
เออตรงนี้เห็นละ
แปลกใจทำไมมันเมื่อกี้มันเป็นไอ้ดาบตัวเนี้ยเอาดาบมันก็ดีเว้ยถ้าเป็นดาบมันดีถ้าป่าจะไม่ขึ้นหนึ่งก็ทองไม่ต้องขึ้น
ยิง
ตายกูยังไม่ได้เรื่อง
เอ้ยอย่ายังโหด อ่ะไปกูไปดูนู้นต่อ
อย่าลืมนะเลิกเรียนก่อนกลับดูบริเวณรอบๆด้วย
กี่งานวะ
โอ้ยเยอะ
ไม่ประเด็นคือแบบเขียนจนจะเสร็จแล้วแต่ก็ไม่ทำให้เสร็จอะแล้วกูต้องมาหา กูเหลือรั่วรูไหนอะ
รู้สึกว่าโอ้ยเหี้ยมึงแท็กเจมขนาดนั้น
แบบทักไปไม่ตอบเนี่ยกำลังมาด่าเนี่ย
ใครวะ
ไอ้ควายไอ้เหี้ยรัดกู
ไอ้มีบางทีเขาอาจจะนึกถึงภาพเก่าก็ได้นะ เขากำลังจำอดีตการอยู่
และขณะปักวันมีตัวคนเนี่ยตั้ง
โอ้ยยังอยู่ตรงกูไอ้ควายยันแม่ ได้
แล้ว
ไม่ออกมาเลยสัตว์ เฮ้ย damage แค่นั้น115 1ไอ้การยิงกัน
ต้องการอะไรโอ้มึงเล่นยังไงเนี่ยโอ๊ตมองไม่เห็นเลย
กันอย่ายิงกันอย่ายิงกัน
กัน damage สวยกันอย่ายิง
อีกทีเดียวอ้าวคุณโดนล้าน
พ่อ ไอเมย์ยิงไอเมย์ยิงเมื่อกี้เนี่ย
อย่าให้กันยิงอย่าให้
ไม่มีหลักฐาน
เนี่ยอยู่กับมือกูเนี่ย
เฮ้ยโดนหัวแล้ว
อันนี้เรียกเหี้ยอะไรเนี่ย
โดนหัวแล้ว100 กว่า พ่อมึงไม่ออกมาเลย
อ้าว
โดนหัวนี่ยิงมันไม่ตาย
โอ้ยมึงใต้โมทำไมโมงเออยิงไม่ได้
เปลืองไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้ลูกอีหลอยเอ้ยลูกอีโคลีคิงไอ้สัส
คนวิ่งอยู่กับที่อ่ะ
มึงยังไงวะไอ้เหี้ยยิงตั้งนานไม่ตายเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไอ้การไม่ได้ยิงไง damage มัน damage เออนี่แหละ จะได้ยิงเลย
ฮะ
กูกับโอ๊ตตอบเหมือนกันใช่ไหม
มึงผิดกูว่าครูแกลูกอีหลอยอีกเยอะแน่เลย
แกบอกว่าพร้อมยกตัวอย่างใช่ไหมเอ้านี่ไงยกตัวอย่าง ใช้เครื่องหมาย อาจจะเจรีมันคือการยกตัวอย่างแล้วตามหลักคำ อุทาน แบ่งเป็นสองพวก
นี่ไกลเมื่อเช้าไปไหนวะ
กูแค่ยังไม่ตอบว่าคืออะไร
อะไรนะ
ไกลเมื่อเช้า
เก็บพ่อครูแล้วไอ้เหี้ย
เจเบนแกให้เอาไปเก็บละ
เป็นไงสัตว์เอามาไม่เคยคืน มึงเอามาไม่เคยคืน ไม่เคยคืนเหี้ย อันไหนวะที่โดนกา
ยิ่งพอยุ
ไอ้โอ๊ตโดนกาข้อไหนวะ โอ้ยโอ๊ตมึงโดนโกนเฮ้ยมึงโดนกาข้อไหนวะ มึงโดนกาอยู่ข้อหนึ่งอะ ไอ้แม่มึงไม่ได้โดนกาหน่อย น่าโดนกา เพราะกูจะลอก
ทำให้มันเสร็จเถอะไอ้สัตว์
แล้วกูหาไอ้หว่ะไอ้เหี้ยเหี้ยบ่นเอง ไอ้ข้อสี่กูเขียนมันหมดเลยอะ
อะไรนะ อะไรนะรถเกตอะไรนะรถเกตรถเกตอะไรนะ รถเกต
เฮ้ยคุณต้องการอะไรคุณต้องการ
กูได้ยินรถเกตเข้ามาใหม่
อันนี้วัยรุ่น เขากำลังคุยวัยรุ่นคอนเทนต์
ไอ้แพ็กเกจไอ้กล่องแพ็กเกจ
อ่า
9 บาท 300 เพชร
เอออ๋อ
คุ้มไหม
เออคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ยังไงก็คุ้มไม่ใช่9 บาท300 กว่า300แม่งก็100 กว่าแล้ว
150
เออไม่ใครไม่เติมมึงโง่อ่ะกูพูดเลย
เกือบ 150
หายหมด มึงด่ากูเหรอ
คือแบบ
อะไรนะ
มึงด่ากูเหรอ
กูไม่ได้ด่ามึงกูก็ไม่ได้บอกว่าใครไอ้นี้ที่ไหน
มึงบอกใครไม่เติมคือโง่
ใช่
ใช่กูไม่เติม กูได้ 9เพชรเอ้ย9
เปลือง
บาทกูไม่เติม
เปลืองไหมเนี่ยเฮีย
เฮ้ยหลังพ่อไม่มีใครสนใจตัวหลังเลยไอ้เหี้ยนี่ก็ยืนอยู่ฟรีอยู่บอกเลย
เออยืนนั่งปั๊มยาคิวเลยสัส
ขอไม่ได้เหรอ โอ้ยมึงเฮ้ยปันทำงานเถอะกูขอร้อง
ปันมึงอย่าทำให้มันพูดไปดิ ไม่ครับผมไม่ทำอะไรนั่นแหละ
ว่าไปไง
มีแต่อย่างนี้เหรอมึงอะ เรื่องมาหยิบเป็นผู้หญิงอีกหน้าเอ้ย
อันนี้กูไม่ใช่อะไรเฮีย
อยู่ได้ไงวะเนี่ย
เจอเฮียอะไรไม่เจอ
มันไม่โดนแบนได้ไงวะ
เออเออนั่นแหละเฮ้ยเก้าอี้กูได้สัตว์ ไหนกันไหนกันมัน มัน มึงไม่นั่งกับพวกนั้นอ่ะ เออไม่นั่งกับไอ้พวกเหี้ยนั้นมันนั่งอยู่นะมันมีเก้าอี้ว่างอยู่ตัวหนึ่งอะ
เปลืองไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่โดนบอดฆ่าตายไอ้ยี่เจ็ดโดนบอดฆ่าตายอ่ะ ไอ้ยี่นี่โดนกดฆ่าตาย
อะไรกัน เยี่ยมฝั่งนู้นมันก็บ่นกันยับเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
ดาวไปตัวละ
ใครติดมสวิชาแนะแนวกับหน้าที่อะไปหาครูเบญจาด้วย
ไปเลยมึงอ่ะ
อยู่ไหนวะเออไอ้บอสตั้งเอง เอา
เน็ตกูกากไอ้เหี้ยมึงใครก็ได้กูเน็ตแรงๆ
อุ้ยกล่องตกตกกูไม่ก็โยนแดกกันหมดเลยอย่างเงี้ย
โอ้เก็บอย่างเร็วอ่ะ มันยิงตรงไหนวะทำไมกูไม่เห็น
ไม่รู้กาก
โอ้ยกูไปทางนี้
เอาจบแล้ว โอ้ยมึงยิงมันเลยเอ้ย โอ้ยมันเลยเอ้ยเอ้ย ซ้ำมันเลยเอ้ย อะไร เว้ย อะไร ไหนวะ
สร้างสรรค์อะไร
สร้างสรรค์ อะไรวะ เอา สร้างสรรค์เอา
อ่าวเริ่ม
เอาเริ่ม
อ่าวเริ่มหรืออ่าวเสริมวะ
ว่าแหวนว่าแหวน โอ้ไม่ได้เหมือนก็เหมือนออ่างดีว่าแหวนไม่ได้จะใช่
โอ้ช่างแม่งเขียนตาม
เออ สภาพไอ้เหี้ย วรุษวรุษวรุษถามหน่อยถามหน่อย เรียนต่อเรียนจบเลยไปต่อไหน
เทคนิค
จบเนี่ยไปต่อไหนไปต่อไหนไปต่อไหน
เทคนิคไง
อ๋อเทคนิคแล้วเองคิดว่าเทคนิคเองจะแบบ เรียนเก่งขนาดไหนแบบที่หนึ่งเลยไหมหรือว่าไง อะไรนะอะไรนะ
อองเอิง
อะไรนะ พูดดังๆพูดดังๆไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เออ
คือวอร์มเสียงก่อนอะไรนะ
เอิงเอิงเอิง
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออเออที่โอเคโอเคโอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณเออไม่ต้องไหว้ก็ได้มั้งพี่
ต้องฐานดาวต้องฐานดาว
จริงเปล่า
เก็บจัดเลย
มึง
ขอ กองไฟด้วย
กูมาปวดสมาธิอะไรเงี้ย ดูเอ้ยเอ้ยตายดิไอ้เหี้ย เมย์แล้วมึงถ่ายคลิปไปด้วยแล้วมึงเล่นไปด้วยเล่นในโทรศัพท์เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยมึงเล่นได้ไหม้
โอ ยเหี้ย
เอาวงกูสร้างประสบการณ์ใหม่การเล่นเกม โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวดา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 ว
เอออย่างงี้ก็เล่นอย่างงี้ได้ละ
ดาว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  เอาก็แต่กูยิงไง
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
สอบ
<laughs> กูเกลียดเลยมากไอ้พวกไอ้เหี้ยนี่ ลูกอีหลอย
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ชอบตัวนี้ไหมไม่ชอบขอให้มันต้องเสียงดังกว่านี้มันไม่ชอบไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ดังไม่ดังไม่ได้
ตีไหม
เขากินทำไมครบแล้วครบตีแล้วไม่เล่น
ตีกันไม่ให้ตีไหมให้ตีไหม
ไม่เล่นไม่เล่น กูไม่เล่นพวกกูตึงเกินกูดาวเยอะกว่ามึงกูตึงไปกูเล่นไม่ได้
อ๋อ
เออกลัวชนะไอ้เหี้ยเจอตึงไอ้เหี้ย
อ๋อเดี๋ยวคืนนี้มึงกดดูดาวกันเด้อ ลดเหลือไปไดมอนด์น่ะ
<laughs> ลดเร็วไปเลยมั้งกูเลิกเล่นเลยไอ้เหี้ยจาก20ดาวตกไปอยู่25ตกไปอยู่15ดาวกูเลิกเล่นเลยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
แม่งลดไปกี่เกมไอ้เหี้ย5 10กว่าเกมอ่ะ โอ้ยมึงก็เลย ไปเปลืองไอ้เหี้ยกูมานั่งดูพวกมึงทำไมวะ
เดี๋ยวจำได้ไหมไอ้เจ็ดแม่บอก
ครับ เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรปากบวมเป็นไร อยากแตกว่าอยากแตกสงสัยอยากแตก
อมน้ำไว้
อมทำไมเปลืองไหมเนี่ย อะไรนะ
เก็บเบี้ยใต้ถุนอะไรวะ
กินเปรี้ยวใต้ถุนร้านไง มองรอเรือไม่ออกยังไงวะ
ก็เผื่อมันเป็นคำอื่นไงกูก็เลยไม่มั่นใจ
ร้านไม่ใช่รอลิงหรอกไอ้เหี้ย อย่าเปิดเสียงดังนะมึงไอ้เหี้ย มันไม่ได้เพิ่มเสียงไอ้สัตว์ ไม่ได้เพิ่มเสียงไอ้ เสียงมันดังไหมนี่เหี้ยนี่ เออเห็นไหม โอ้ เพลงมึงเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยลบไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์มาได้ไอ้เหี้ยใช่ไหม สอบเสร็จแล้วช่วงบ่าย
Yo, Akon. What up, Dave?
เสร็จละ
You coming or what, man? Nah, I got a lot on my mind, man. I'm gonna let y'all go ahead, man. All right.
ลบละ เจ๋วเอ้ยเจ๋วมาแม่ เออประมาณนี้กูไม่ได้ว่าอะไรหรอกไอ้เหี้ย คือเก้าอี้ตัวเดียวต้องใช้กันสองคนใช่ไหม
โอ๊ตตรงมึงมีตัว ไม่เห็นว่ะ พวกมันอยู่ไหนกันหมด
โอ้ยเนี่ยสองตัว ไอ้เหี้ยอีสมชายได้เอ้ยสมหญิงได้สัส ไหน
อ้าว ไอ้เติ้ลเห็นไหม
มันเข้าไปในวอลเฉยเลย
ไอ้เหี้ย
เดินเข้าไปในวอลแบบชิว
กูยิงมา2 เม็ดคนละ2 เม็ดแต่กูเสือกล้มไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันว่ะเฮีย
เหี้ยแม่งมนุษย์เดินทะลุไอ้วอได้
เมื่อกี้มันเดินเข้าไปในไอวอลเลย
แบบเดินเข้าไปเลยไอ้วอมันก็ตั้งเสร็จแล้ว
ไอ้กูเห็นอยู่เฮียเมื่อกี้เนี่ยเฮีย คือมึงเดินทะลุเข้าไปเลยอะแล้วแว่นกูอยู่กับใครวะ ฮะ เดี๋ยวไปถามก่อนโล โลแว่นอยู่ไหนอะ แว่น วางไว้ข้างล่าง โอ้แล้วมึงไปวางไว้อย่างนั้นไอวีน
เหี้ยอุ้ยเล่นไม่ติด
โดนระเบิดตายนะมึง
ไม่ทันแล้ว
ถอย วิ่งถอยมาไอ้สัตว์มาสู้กัน
เอ้าเหี้ยไม่ขนาดได้ไง แล้วกูมีแค่ลูกซอง
ตายหาไส้สัตว์
โดนลูกซองแมมปี้
เฮียแล้วมาที่เดียวกัน แล้วมาที่เดียวกัน3 คนไอ้เฮีย
และไอ้วอลก็ไม่มีสักคน เฮ้ยมีไอ้วอลมั้งโอ๊ตมีไหม
กูมี
ตั้งให้หน่อยตั้งให้หน่อย
แป๊บ มาเอา
เฮ้ยตั้งให้
มาแล้ว
ไม่ได้ให้กูหมายถึงไอ้ตั้ง
ตั้งพ่อมึงกูอยู่กันนี่ไอ้สัตว์
นี่ไงมึงก็ตั้งตรงนู้นให้พวกกูวิ่งมาว่ะ
เปลืองไหมเนี่ยเฮีย
เปลืองอยู่
เออ
เปลืองอยู่แค่ทำเนี่ยเปลืองอยู่
แล้วมึงไปตั้งก่อนทำไม
โอ้โห ไอสัตว์ในหลักฐานในคลิปอยู่นะไอ้เฮียนี่ สัตว์อย่าให้รู้นะไอ้เฮียไหนอ่ะสัตว์ AN อ่ะ AN แปลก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 นะไอ้เฮีย
ไม่คือปืนกูมาดีดจอกูสะบัด
จอสะบัด โอ้โห ถ้าจอมึงสะบัดจอพวกกูคงไม่หลุดโลกไปแล้วบ่อยเฮียนั่นน่ะ
อุ้ยเหี้ย
ทำไมคุณทำไม
จะตาย
คุณทำไมคุณทำไมคุณจะทำไมกับผม เออหลงคุณเนี่ยหลงมึง อย่าถ่ายแล้วมึงเดินตามมาทำไมมึงเดินตามมาทำไม เห็นไหมเอาไอ้เหี้ยการหายไปไหน อ้าวอะไรกันอ่ะ ไปทำเหี้ยอะไรวะ สงสัยอยากโดนบล็อกอ่ะ
จะขาย ลอตเตอรี่ที่ไหน
แถวนี้เลยหาตั้งแผงก่อนเฮีย เอาเดินตามมาทำไมอะ เอ็งจะทำอะไรเอ็งจะทำอะไรเมื่อกี้นี้เอ็งเดินมาทำไม
เออ ไม่รู้
อ๋อโอเคโอเคแล้วงงว่าไม่รู้อะไรวะฮะวรุษ
ไม่รู้
กูมันรู้อะไรมั่งก่อน <laughs> มันอยากไปแล้วกู มาทำไมมาทำไมมาไหมอีกนี่
หลอกเสร็จแล้ว
สภาพไอ้เหี้ยนี่
นี่เอาไอ้กัดโอ้มาตอนไหนวะ
กูเห็นเลยไอ้เหี้ย
การเล่น Free Fire กูไหม เล่นเป็นเพื่อนกูหน่อยวะ เล่น Free Fire กูไหม
มึงเล่นเป็นเหรอ
มันเป็นเหรอ
ไม่ใช่ฝ่าไม่ใช่ฝ่ากูไปตายโง่
เออเล่นเป็นเพื่อนกูหน่อยไม่ได้โว้
มึงโดดมายังก่อน อุ้ยอันนี้ไม่เคยคิดจะเล่น
<laughs> ไม่ใช่มันจะเก็บแรงกันเหรอ
พ่อมึงโหลดด้วย มึงจะทักหาแม่มึงไงแต่ถ้ามึงยังไม่โหลด
เออกำลังเข้า Google Play เลยเหี้ย โหลดแล้วโหลดแล้วไอ้เหี้ยนี่ ชิบีไม่สัตว์เอ้ย อะไรปันแกเรียกไปทำไม เรียกไปบอกเรื่องรอยแล้วเหรอ แกเรียกให้มึงไปแก้รอหรืออะไรโอ้เหี้ย บอกหลายรอบรำคาญตีแม่งเลยปัน ไปจบคลิป